รักกู หลงกู เชื่อกู
รักกู หลงกู เชื่อกู
ผู้พัน ผู้พัน ผู้พันเดวิด ถ่ายสิพึ่งเร็ว อย่าลืมมองตาผู้พันเดวิด แล้วสะกดจิตสั่งมนต์นะลูก รักกู หลงกู เชื่อกู รีบไปกันเถอะเพคะทูลกระหม่อม
Princess! Princess, wait!
ผู้พัน ผู้พันเดวิด
มีอะไรอะครับ
รักกู หลงกู เชื่อกู
รักกู หลงกู เชื่อกู
ท่านรักข้า ท่านต้องการข้า พูดสิ พูดสิผู้พันเดวิด ผู้พัน ผู้พัน
I love you.
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบสัก